อืมโอ้โอ้อือหือ มาตีเหรอ เดี๋ยวสองผมว่าผมจะแบบว่าถ่ายคลิปติดต่อกันไปเลยดีกว่าเนาะเออเอาแบบถ่ายคลิป ว่าถ่ายคลิปยาวๆครับแล้วไปตัดเป็นสองสามคลิปไหมจะได้ไม่ต้องมา นั่งทำอะไรกันให้มัน ยุ่งยากเอ้ย นี่คืออะไร เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะอืมอืมอืม เจอสถานที่ใหม่ครับ ผมเจอสถานที่ใหม่ครับมันเป็นอะไรที่น่าค้นหามาก นะสถานที่นี้นะฮะ ใช่มันเป็นอะไรที่น่าค้นหามากครับ เออ เจอเจอของดีนะฮะ อะไรเนี้ย อืม เจอครับ เนี่ยมันคืออะไรอ่ะ เออแปลกมาก ขุดดิขุดเข้าไปดูครับ เฮ้ยมันมีอะไรอยู่ข้างในด้วย ขุดไม่ได้ พระเจ้าเอ้ยด้านล่างมันมีทางครับ จะลองขุดไปด้านล่างดู เพื่ออาจจะเจออะไรนะ ที่ เป็นทางเข้าอะไรอย่างนี้ นะฮะอืมผมว่าข้างในมันต้องมีของแรแน่ๆเท่าที่รู้ได้นะฮะ มันจะต้องมีของนะฮะ เอ้ยมีตัวอะไรด้วยอ่ะ อ๋อตัวที่มาจากนรกใช่ไหม นี่ฮะ ถ้าคุณยังไม่รู้ครับก็ดูที่เลือดของผมได้นะเห็นไหมเลือดผมมันจะเป็นแบบว่า เป็นสีเหลืองนิดนึงเห็นไหม เห็นไหมมันจะมีสีเหลืองอะที่ลดลดอยู่นะฮะ นั่นก็เป็นผลที่ได้มาจาก เอ่อ ไอฟุตนะฮะอุ๊ย อะไรมันตีผมอยู่ มาแล้วมันมาแล้ว แล้วมันก็วาร์ปหนีไปแล้ว อย่าวาร์ปหนีดิวะป๊อตนี่ว่าเฮ้ยตรงนั้นมีไลฟ์ฟุตอยู่ครับ โอเคตายแล้วนะฮะตายได้ดีครับ อืม นี่เราขุดจนมาถึง underground อีกรอบหนึ่งแล้วนะเนี่ยอืม ตามจริง underground ผมยังสำรวจไม่เสร็จนะ underground อ่ะ เอ้ย มันมีทางครับมันต้องมีทางครับเชื่อผม แถบๆเนี้ยแหละ อุ้ย จะเอากับกูใช่ไหมฮะ อืม มีแร่โคบอลต์อยู่ด้านล่างครับ เราไม่สนอะไรทั้งนั้นครับ ตอนนี้ สนแร่โคบอลต์เว้ย ถ้าเจอ diamond ultra ก็ขุดๆไปเถอะฮะ นะ ช่วงนี้ เผื่อมันอาจจะมีแร่ บางอย่างเกิดใหม่ครับ เห็นไหมตอนที่เราไปดูไออันสีเขียว part ที่แล้วครับ มันยัง มีขึ้นว่าไทเทเนียมอะไรงี้งี้อยู่เลย นี่ไง light fruit ขอเก็บก่อน เออ ได้แล้ว light fruit ใช้การฟันนะฮะ อุ้ย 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 โชคดีเมื่อกี้ไม่ใช่ลาวา เป็นลาวานะมึงเอ้ย กูละเสร็จ ขอ ขอขุดแรกก่อน โอ้ ขอขุด โอ้ โน โอ้ ด้านล่างเป็นอะไร โอ้ย โชคดีครับ กูกลับมา underground แล้ว อย่า อือ อย่า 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 อ๋อ สำหรับวิธีการขุด Hellstone นะฮะ ก็ ระวังระวังกันหน่อยนะ เพราะว่า Hellstone เนี่ยมันจะเหมือน Meteorite ครับ เวลาชนแล้วมันจะเจ็บนะฮะ แต่เวลาขุด Hellstone เนี่ย มันจะเกิดเป็นลาวาครับ ดูครับ เห็นไหม มันจะเป็นลาวาครับ ก็ ถ้าจะหาจะขุดนะฮะ ก็ ระวังระวังกันหน่อยนะฮะ อือหือ โอ้โห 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 เดี๋ยวบางคนมันกะบอกว่า เออ พี่โกงอ่ะ พี่ใช้ Mega Shark อ่ะ เออ ใช่ไหม ผมใช้ Mega Shark นะ นะ มันโกงใช่ไหม ใช่ไหม มันมาจากหลังโหมด hard ครับ เพราะฉะนั้น ผมจะสู้กับไกด์วูดูดอลให้ดูใหม่นะ ไม่แน่ใจว่ามันสู้ได้ไหม ถ้าสู้ได้ผมจะสู้ให้ดูครับ นะ อ้าว แล้วเมื่อกี้ไกด์วูดูดอลกูไปไหนแล้ววะ อ๋ออยู่นี่ อืม อ๋อผมรู้แล้วว่าทำไมมันไม่ได้ เดี๋ยวนึงนึงนึง ขอทิ้งของก่อนครับ ของอะไรไม่จำเป็นมั่ง ไอ้บล็อกเวนี่ไม่จำเป็นหนึ่งอย่างครับ อืม ทิ้งทิ้งไปเถอะ นะ ไม่มีใครว่ามึงหรอกนะ emerald ตอนนี้ไม่ใช้แล้วนะฮะ ฮาปี้ไม่เอาครับ เอามาทำไมปี้ปี้เนี่ย อืม เก็บไป เก็บคุณไป โอเค อ่ะ ประมาณนี้แหละ ไอวูดูดอล เอ้า อ่า เดี๋ยว ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนส่วนไหนของ โอ้ลาวา นู่นผม เดี๋ยวผมจะไปตรงนู้น อืม ใช่ ผมจะไปที่เดิมของผม ยา นะ ไหนๆก็ลงมา underground แล้วครับ ยา ไอ้สัตว์ สลาม <laughs> ลาก่อน ไอ้ห่าสลามครับ กูจะฆ่าไกด์บูดูดอล ไม่ได้จะมาสู้กับแก นะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราขอ ทำแร่ cobalt bar ก่อนนะฮะ น่าจะได้เยอะอยู่นะแร่โคแบตเพราะเราขุดมาได้ร้อยกว่าเลยนะฮะ โอ้สี่สิบห้าสิบสามมันนะฮะ แต่ material เนี่ย น่าจะได้น้อยหน่อย แต่ขอให้มันได้เยอะๆหน่อยสิบเจ็ดครับ รวมกับอันที่แล้ว มาดูกันดีกว่าว่าได้ทำอะไรได้ อืม สุดยอดครับ material มันช่างสุดยอดจริงไม่ใช่นะฮะ อันนี้คนละอันกัน นี่ material อันนี้ครับ โอ้โห อันนี้สามารถขุด adamantite ได้ครับ และอันนี้สามารถขุด material กับ โอเค อันนี้ไม่สามารถขุด adamantite ได้ครับ อันนี้ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์เองครับ อ่าสี่สิบห้ามารี damage material sword อืม เรายังไม่สนครับ เราสนอันนี้ นะฮะ สำคัญกว่านะฮะ ดูแล้วสำคัญกว่าครับ ดงดาบยังไม่ใช่ครับผม ดง ดาบอะไรพวกนี้ยังไม่สำคัญนะครับนะ เดี๋ยวผมขอฮิว กับนางพยาบาลก่อนแล้วเดี๋ยวจะลงไปสู้กับไอ้นี่นะฮะ เอ่อไกด์บูดูจอเอ้ยไม่ใช่ Wall of Fate เออ สู้ให้ดูเลยนะว่า ถ้าผมไม่ใช้ Mega Shark ผมจะสู้ได้ไหมนะฮะ เออเดี๋ยวก็ได้รู้ครับ อาจจะแบบว่ามี เอ่อ ไอเลือดมานิดนึงนะ มันก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งนะ แค่ห้าเองครับเลือดนะฮะ มันตีผมเป็นสิบนะฮะมั้ง แล้วก็ชุดเกราะผมก็เดิมๆครับ ใช้ดาบนี้ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าดาบนี้กับค่า status ไฟนี่แทบไม่แตกต่างกันเลย เออ ไฟแม่งแรงกว่าด้วยว่ะ เออ ไฟมันสี่สิบสอง คิดแม่ ไฟแรงกว่าครับ เอ้า นี่ผมโง่มาตั้งนานแล้วเนี่ย โอ้ สงสัย ผมลืมอะไรเปล่าวะ ไม่แน่ใจ เออช่างมันครับ เดี๋ยว สู้กับไกด์วูดูดอลเลยแล้วกันนะ อ่า มีตัวอะไรมาเนี่ย สวัสดี ตายไปซะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอันนี้ครับ เดี๋ยวขอขุดก่อน เนาะ นี่ไง ใช้ Hellstone ขุดไม่ได้นะ ใช้ได้เฉพาะอันนี้ครับในการขุด โคแบตอีกแล้ว ไม่เอาไม่ได้หรอโคแบตอะเอาเป็นอย่างอื่นบ้างดิ ไอ้ดุดิคัมอะไรเงี้ย โอ้ ดาไทเทเนียมอะไรเงี้ย ดาเมนไท เออ มาแต่โคแบตอะไรสักอย่างนู้แล้วทำไม dungeon ผมมันกลายเป็น หินดำหมดเลยนะ ไม่แน่ใจ เออมันก็โจมตีแรงนี่หว่า ไม่เป็นไรครับเอ้ย material ไปขุด ถึงจะมีแค่นี้เราก็ต้องขุดนะฮะ material อืมเดี๋ยวผมคราฟไอ้นี่มาแล้วอ่ะเออ เอานี้ดิเออมันขุดเร็วกว่าเข้าใจป่ะ เออไอ้ห่าน เนี่ยปี๊ดปี๊ดเลยอ่ะอืมเห็นไหม ปื๊ดปาดปาดปูดเลยเนี่ย โด อือฮึ ขุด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 โอเค อืมตัวอะไรมันโดดโดดข้ามหัวผมไป มันคิดว่าเจ้าเป็นใคร ทำไมดันเจียนข้ามันเป็นอย่างนี้ พวกเจ้ามาทำอะไรกับเอ้ย เออว่ะ ดันเจียนผมแปลกไปนะ เออ ดันเจียนผมแปลกไป มันแปลกไปอะดันเจียนผม ดันเจียนของผมมันแปลกไป ข้ารับไม่ได้อืม อืม นะผมไม่ได้เตรียมพร้อมมากมายครับ ก็จงจำไว้ครับว่าผมก็มีแต่ของเดิมๆนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวตรงนี้ขอตัด เดี๋ยวขอไปถึงตรงที่ไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะ ที่ผมเตรียมเอาไว้ ไอ้ตรงนี้ยังไงก็ไม่ต้องบอกนะว่าที่ผมบอกว่าผมเตรียมเอาไว้แล้วนะผมไม่ได้โกงนะไอ้บล็อกที่ผมกั้นไว้ตรงลาวาเนี่ยผมเตรียมเอาไว้ไอ้ตรงนี้คือจุดที่ผมฆ่าวอลเฟสได้นะฮะ เหลือแต่ตอนนี้ก็คือการวิ่ง เข้าไปณจุดจุดที่ผมเตรียม สำหรับสู้วอลเฟสครับ เป็นที่สถานที่ที่ผมเตรียมมานะฮะก็คือจุดจุดนี้นั่นเองนะฮะ เห็นไหม จอมันไม่ขยับโอเคนะเดี๋ยวขอตัดคลิปไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสู้กับ Wall of Fate ครับแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ